มาดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น ดีแม็ก เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ X Series ปี สิบเอ็ด แท้เลยนะครับเป็น X Series แท้ๆนะไม่ได้มีการดัดแปลงมาแต่อย่างใดนะครับสภาพตัวรถนะครับจะเป็นยังไงพร้อมขนาดไหนก็เดี๋ยวมาดูในรีวิวอีกทีนึงราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าฟังจากราคาเนี่ยมันซื้อได้แน่นอนนะครับสำหรับ X Series เนาะเพราะว่าราคาตลาดขายกัน สามแสน บวกลบถึงแม้จะมีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับถ้าเป็น X Series แท้นะครับยังไงก็ยังแตะ สามแสน อยู่ดีนะครับส่วนคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทซึ่งจริงๆเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อรองกับเขานะผมคิดว่าราคา สองเจ็ดห้า นะครับกลมๆเนี่ยผมคิดว่าผมสามารถที่จะพูดคุยต่อรองนะครับกับทางเจ้าของได้อีกนะครับสำหรับคันนี้นะแต่เบื้องต้นเอาราคานี้ไปก่อนเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับแล้วลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับเผื่อว่าผมจะต่อรองได้เนาะผมจะได้แนะนำไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะถ้าโทรเข้ามาประมาณนี้อ่ะเริ่มกันเลยจากภายนอกนะครับคันนี้รีวิวซ้ำอีกนิดนึงภายนอกเนี่ยคือผมมองว่ามันเป็นรถที่มีความเดิมบางทั้งคันและยังไม่มีการถูกชนถูกเคลมแต่อย่างใดนะสำหรับคันนี้เป็นอะไรที่เหลือจะเชื่อนะสำหรับผมเพราะว่ารถผ่านการใช้งานมาเเขาเรียกอะไรสิบกว่าปีนะครับแต่ไม่มีชนหนักนะครับไม่มีเคลมก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ รอยนี้นะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ ทางด้านฝากระบะอาจจะต้องเอ่อรับให้ได้นะครับมีเก็บทำนิดหน่อยประมาณนี้นะครับตำหนิหนึ่งประมาณนี้ก่อนนะครับด้านซ้ายนะครับบางอย่างนี้เลยนะครับผมมองว่าเอ่อเป็นรถที่มีความบางค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าถามผมว่ามันสวยขนาดนั้นไหมนะครับเบื้องต้นเนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยสีมันมีรอยข่วนตีนแมวแล้วก็มีรอยถลอกอยู่ประมาณนึงแต่ไม่มีรอยบุบใหญ่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละกันประมาณนี้นะสำหรับสีภายนอกฝากระโปรงนะครับก็ตามนี้เดิมๆกระจังหน้าโอเคนะครับไฟ อย่างนี้เลยโอเคอยู่ก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเนื้อสีของ X Series คันนี้ทั้งด้านภายในนะครับ จากที่ผมดูไปแล้วนะครับวันนั้นเนี่ยมันมีแค่ความเปื้อนนะครับของเบาะเท่านั้นเองนะครับแต่ทางด้านแผงประตูด้านนั้นสวยนะนะครับก็ไม่โทรมเท่าไหร่ก็จะมีเบาะเปื้อนนะครับทางด้านข้างคนขับส่วนเบาะคนขับก็อยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้นะครับแผงประตูด้านขวามีรอยเปื้อนนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับคอนโซลหน้านะครับไม่บวมนะครับประมาณนี้แล้วก็ช่องแอร์ใช้ได้ทุกจุด คอนโซลกลางก็เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับรุ่นนี้น่าจะยังไม่มี ยู เอส บี ใช่ครับยังไม่มี ยู เอส บี เนาะมันจะมี ยู เอส บี ก็เป็น All New แล้วนะครับ X Series ปี สิบเอ็ด ยังไม่มีประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทางด้านแคปเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับด้านแคปนี่คือโอเคครับเป็น ของเดิมโรงงานนะครับตามนี้ ดีแม็ก เดิมโรงงานนะไม่ได้เปลี่ยนจริงๆเบาะบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เป็นแดงดำนะครับก็ <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่าทำไมไม่เป็นแดงดำนะครับแต่มันเป็น X Series แท้นะครับสำหรับเบาะแบบนี้นะครับตามนี้เลย ก็โอเคนะครับภายในไม่ขี้เหร่นะครับดูแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็ไปล้างทำความสะอาดนิดหน่อย นะครับก็น่าจะใช้ได้แล้วส่วนทางด้านเครื่องยนต์ผมดูให้นะครับ ไม่ แสนแปดหมื่นกับอีก สามพัน โล นะครับถือว่าไม่เยอะนะสำหรับรถสเปคประมาณนี้ปีประมาณนี้นะครับแสนไปปลายก็อยู่ในเกณฑ์พอรับได้นะครับอืมประมาณนี้เลยส่วนทางด้านช่วงล่างอ่ะเราเริ่มจากด้านหน้า ปีกนกโอเคครับผมส่องไปแล้วนะครับยางก็อาจจะเก่าไปหน่อยแม็กเดิมนะครับ ด้านหลังแชสซีดำสวยแหนบสวย อย่างนี้เลยแหนบเดิมโรงงานหมดเลยนะด้านล่างนะครับ ตามนี้ ยางก็อีกไม่นานนะผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนละ บางโคลนบางฝุ่นโอเคอยู่ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวก้มดูช่องล่างนิดนึงยางอะไหล่ไม่มีนะครับ เพลาหลังสวยนะครับมีแหนบเสริมนะครับลงเล่มแล้วเรียบร้อยโช้คตามนี้นะครับเพิ่มมาประมาณนี้เลยท่อพักยังอยู่นะครับ ก็ดูแล้วรถน่าจะเคยใช้งานบรรทุกมานะครับเนี่ยฮะเพราะว่าดูจากโช้คที่เปลี่ยนใหม่เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็แหนบนะครับเสริมแหนบตัวรับน้ำหนักมาอีกสองเส้น เดานะครับน่าจะมีบรรทุกอยู่ประมาณสองตันสามตันเป็นอย่างต่ำแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะถ้าแหนบเพิ่มมาประมาณนี้ถือว่า อ่าจะเรียกว่าตำหนิดีไหมนะครับเพราะว่ามันมีรอยเจาะฝาหลังมาด้วยนะครับนี่เจาะตัวกระบะด้านหลังมาด้วยนะครับใส่คอกเนาะจะถอดออกนะครับประมาณนี้บนราคานี้ซึ่งผมมองว่าถ้าถามผมนะส่วนตัวผมมองว่าถ้าสภาพรถโอเคกว่านี้นะครับผมว่าราคาเนี่ยมันไม่แรงแต่ถ้าเกิดสภาพนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลองต่อรองกับทางเจ้าของดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าเขาจะลงให้ได้ไหมทางด้านห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เดี๋ยวผมเริ่มจากด้านในก่อนเลยนะครับ ซอกเดิมนะครับซุ้มเดิมซอกเดิมแบบนี้นะครับไม่ผุนะครับไม่มียู่มาด้านในนะครับแก้มซ้ายเดิมน็อตไม่ขยับ ความบางนี่ก็คือการันตีเลยนะครับไม่มีแกะเลยนะแก้ม แล้วก็คานตรงนี้เพจนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับไม่มีเดือยคานหน้าเดิมโรงงานนะครับ แก้มขวาน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมโรงงานฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีแกะ ฉนวนความร้อนสวยมากนะครับตะเข็บฝากระโปรงสวยนะครับไม่มีตำหนิโอเคอยู่นะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวดูทางด้านนี้นิดนึง หัวหมูสะอาดนะครับโอ้โหเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าปกติรีวิว ดีแม็ก เนี่ยยังไงก็ต้องมีคราบน้ำมันนะครับแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับคราบน้ำมันไม่เห็นนะครับแต่มีคราบน้ำมันอ่าซึมๆทางด้านหลังนะครับเดาว่าซีลคอ น่าจะเอ่อเริ่มซึมนะฮะอาจจะยังไม่แตกมากเพราะว่าถ้าแตกมากเนี่ยมันจะเยิ้มเละกว่านี้นะครับอันนี้น่าจะแค่ซึมนะครับก็เลยดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ดูดูแล้วนะครับก็ตามนั้นนะครับน่าจะแค่ซึมอยู่นะครับยังไม่ถึงกับแตกเนาะเพราะว่าอ่ามันไม่ได้เยิ้มไม่ได้เละทางด้านนี้เดี๋ยวดูนิดนึง อ๋อค่อนข้างชัดนะครับซีลคอหลังนะครับน่าจะมีการรั่วซึมแล้วล่ะนะครับน่าจะแตกๆหน่อยๆนะฮะมีคราบน้ำมันเอ่อเก่านะครับปนน้ำมันใหม่นิดนิดนึงนะครับ มีคราบน้ำมันเก่าแล้วก็น้ำมันใหม่ครับปนกันมานิดหน่อยตามนี้นะครับสำหรับเอ่อทางด้านนี้เนาะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กนะครับแล้วก็ซอกซุ้มทางด้านนี้นะครับเดิมหมดเลย ท่อพักยังอยู่นะครับแคทก็อยู่ตามความคาดหมายท่อน้ำให้ตัวนุ่มดีไม่มีปัญหาอะไร นะครับน็อตเดิมหลายจุดนะครับถือว่า เอ่อมองว่าเป็นรถที่ ไม่ได้แบบเก่าจนขี้เหร่นะครับ เพราะว่าสภาพประมาณนี้ผมคิดว่าตลาดทั่วไปก็ไม่ต่างกันมากนะสำหรับคันนี้เนาะจากที่ไปลองขับมานะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ ก็รายงานตามความจริงนะ ผมลองขับดูแล้วเนี่ยนะครับเกียร์โอเคปกติคลัตช์เบรกอัตราเร่งคือมันปกติโรงงานเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้มี ดัดแปลงนะครับ หรือว่าจุดไหนที่มันชำรุดแต่อย่างใดนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหาอะไรช่วงล่างโอเค ปกติพร้อมใช้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องตำหนิ จากที่ผมดูเนี่ยภายนอกมันมีความรู้สึกว่าสีมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากนักเนาะก็ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่รับได้ไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ที่มันมีซีลคอหลังแตก อันนั้นก็มันจะเรียกว่าตำหนิก็ได้นะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับสำหรับ ดีแม็ก ที่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นถ้าใครเป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตมากนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตำหนิอยู่ดี ผมก็เลยทำการต่อรองราคากับทางเจ้าของนะครับอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อันนี้เบื้องต้นนะลดมาให้ก่อน หมื่น นะครับส่วน เอฟ ซี Fanpage ถ้าสนใจนะครับถ้าได้ราคาต่ำกว่านี้อีกก็ดีผมก็ดีใจด้วยนะครับก็ถือว่าได้รถถูกไปนะครับสภาพประมาณนี้โอเคครับคลิปนี้ยังไงคงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ